ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนและกลับมาพบกับการเปรียบเทียบสเปคทางเทคนิครถมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่ๆ โดยพวกเราทีมงาน MotoRival กันอีกครั้งนะครับ ในส่วนของวันนี้ผมจอห์น MotoRival จะขอพาเพื่อนๆกลับมาพบกับการเปรียบเทียบสเปคทางเทคนิคของรถมอเตอร์ไซค์ในคลาส Heavy Middleweight Naked Bike กันสักหน่อย เพราะอย่างที่เราได้เคยนำเสนอไปก่อนหน้านี้นะครับว่าตัวรถ Ducati Monster รุ่นปี สองพันยี่สิบเอ็ด นั้นมีกำหนดจะเปิดตัวในประเทศไทยของเราแน่นอนในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้า ซึ่งเพื่อนๆสามารถย้อนฟังรายละเอียดกันได้ด้วยการคลิกที่ปุ่มตัว i ด้านขวาบน ส่วนในวันนี้คู่เปรียบของมันก็จะเป็นตัว Yamaha mt-09 Heavy Naked Bike อีกคัน ที่ใครหลายๆคนก็น่าจะรอคอยการมาของมันอยู่ ดังนั้นก่อนที่จะไปฟังรายละเอียดความแตกต่างของรถมอเตอร์ไซค์ทั้งสองคันนี้ ยังไงก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือน YouTube Channel MotoRival ของพวกเราเอาไว้ด้วย ส่วนจุดแรกสุดที่ผมจะทำการเปรียบเทียบก่อนก็แน่นอนครับว่าจะต้องเป็นเรื่องของขุมกำลังที่ในฝั่ง Monster รุ่นปี สองพันยี่สิบเอ็ด นั้น จะถูกปรับมาใช้เครื่องยนต์บล็อก L-Twin สี่ วาล์วต่อสูบ Double Overhead Camshaft ที่ยังคงทำงานร่วมกับกลไกแบบ Desmodromic Valve เช่นเดิม แต่ความจุเครื่องยนต์ได้ถูกปรับเพิ่มขึ้นเป็น เก้าร้อยสามสิบเจ็ด ซีซี เพื่อหนีปัญหาเกี่ยวกับข้อจำกัดทางด้านมาตรฐานมลพิษระดับยูโร ห้า ซึ่งอันที่จริงก็เหมือนกับฝั่ง mt-09 นะครับ เพราะว่าตัว Naked Bike คันหลังเนี่ย ก็จะมาพร้อมกับเครื่องยนต์ สาม สูบเรียง สี่ วาล์วต่อสูบ Double Overhead Camshaft ระบายความร้อนด้วยน้ำที่ใช้เพลาข้อเหวี่ยงแบบ ซี พี ทรี และความจุเครื่องยนต์ก็ถูกปรับเพิ่มขึ้นเป็น แปดร้อยแปดสิบเก้า ซีซี เพื่อหนีปัญหาเกี่ยวกับข้อบังคับมาตรฐานมลพิษยูโร ห้า เช่นกัน และจากการปรับขยายความจุเครื่องยนต์ให้มากขึ้น จึงทำให้ในฝั่ง Ducati Monster รุ่นล่าสุดนั้นจะมีพละกำลังสูงสุดขยับขึ้นมาเป็น หนึ่งร้อยสิบ แรงม้า เอช พี ที่ เก้าพันสองร้อยห้าสิบ รอบต่อนาที และแรงบิดสูงสุดอีก เก้าสิบสาม นิวตันเมตรที่ หกพันห้าร้อย รอบต่อนาที ซึ่งแรงบิดสูงสุดของมันเนี่ยจะถือว่าเท่ากับ mt-09 นะครับ เพราะว่าจะถูกระบุตัวเลขเอาไว้ เก้าสิบสาม นิวตันเมตร เช่นกันแต่มาที่รอบช้ากว่านิดนั่นก็คือจะขยับขึ้นไปเป็น เจ็ดพัน รอบต่อนาที ทว่าแรงม้าของ mt-09 จะมากกว่าหน่อยนะครับ นั่นก็คือจะขยับขึ้นไปเป็น หนึ่งร้อยสิบเจ็ดจุดสาม แรงม้า เอช พี ที่ หนึ่งหมื่น รอบต่อนาทีนั่นเอง จึงสรุปได้ว่าแรงบิดของเครื่องยนต์ที่อยู่ในรถมอเตอร์ไซค์ทั้งสองคันนี้มีตัวเลขเท่ากัน แต่แรงม้าฝั่ง mt-09 จะถือว่าเป็นต่อพอสมควร ส่วนระบบส่งกำลังก็ถือว่ากำลังสูสีนะครับ เพราะว่าต่างก็เป็นแบบชุดเกียร์ หก สปีดทำงานร่วมกับกลไกคลัตช์เปียกซ้อนกันหลายแผ่น พร้อมระบบ slipper clutch และ quick shifter แบบ สอง ทางขึ้นลงเหมือนกันทั้ง สอง คัน ฝั่งระบบกันสะเทือนที่ให้มาก็จะถือว่ามีความเหลื่อมกันเล็กน้อยนะครับ เพราะว่าในขณะที่ตัว Ducati Monster รุ่นปี สองพันยี่สิบเอ็ด จะมาพร้อมกับโช้คอัพตะเกียบคู่หัวกลับทางด้านหน้าที่มีขนาดแกนใหญ่กว่าเป็น สี่สิบสาม มิลลิเมตรแต่ก็ไม่สามารถปรับเซตค่าได้ และโช้คหลังของมันก็จะเป็นแบบ monoshock สามารถปรับ preload ได้ทำงานร่วมกับกระเดื่องทดแรงแล้วก็สวิงอาร์มอลูมิเนียมแขนคู่ แต่ในฝั่ง mt-09 แม้โช้คอัพตะเกียบคู่หัวกลับทางด้านหน้าของมันจะมีขนาดแกนเล็กกว่านั่นก็คือจะอยู่ที่ สี่สิบเอ็ด มิลลิเมตรแต่ก็เป็นโช้คอัพที่สามารถปรับเซตได้ทุกค่า ไม่ว่าจะเป็น preload rebound หรือว่า compression โช้คอัพเดี่ยวทางด้านหลังของมันก็เป็นแบบที่สามารถปรับเซตได้ทุกค่าอีกเช่นกัน โดยแน่นอนว่าจะต้องทำงานร่วมกับชุดกลไกกระเดื่องทดแรงแล้วก็สวิงอาร์มอลูมิเนียมแขนคู่ ด้านระบบเบรกของตัว Ducati Monster รุ่นล่าสุด ทางฝั่งด้านหน้าก็จะเป็นชุดปั๊ม Brembo เอ็ม สี่จุดสามสอง ซึ่งจะเป็นปั๊มแบบ Radial Mount สี่ port ทำงานร่วมกับจานเบรกคู่ขนาด สามร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร ด้านหลังก็จะเป็นคาลิเปอร์เบรกจากทาง Brembo เช่นกัน โดยจะเป็นแบบ Axial Mount สอง ลูกสูบทำงานร่วมกับจานเบรกขนาด สองร้อยสี่สิบ มิลลิเมตร และมีระบบ Cornering เอ บี เอส มาให้ ส่วนระบบเบรกของ mt-09 รุ่นล่าสุดก็จะเป็นแบบ Radial Mount สี่ port ทำงานร่วมกับจานเบรกคู่ขนาด สองร้อยเก้าสิบแปด มิลลิเมตร ซึ่งเล็กกว่าของ Monster ลงมา ยี่สิบสอง มิลลิเมตร ส่วนระบบเบรกด้านหลังแม้จะมีจำนวนลูกสูบน้อยกว่า นั่นก็คือเป็นแบบ floating mount หนึ่ง ลูกสูบ แต่จานเบรกทางด้านหลังของมันก็ถือว่าใหญ่กว่าคู่แข่งขึ้นมาอีกนิดนั่นก็คือจะเป็น สองร้อยสี่สิบห้า มิลลิเมตร ส่วนระบบ เอ บี เอส ที่ให้มาก็เป็นแบบ Cornering เอ บี เอส ด้วยเช่นกัน ด้านชุดล้อหน้าหลังของ Naked Bike ทั้งสองคันนี้ก็จะเป็นล้ออลลอยขอบ สิบเจ็ด นิ้วเหมือนกันทั้งคู่แต่ลายต่างกันเล็กน้อย ตามความต้องการของดีไซเนอร์ทว่าชุดยางที่ให้มาก็จะรัดด้วยยางไซส์เดียวกัน นั่นก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบทับเจ็ดสิบขีดสิบเจ็ด แล้วก็ หนึ่งร้อยแปดสิบทับห้าสิบห้าขีดสิบเจ็ด ตามลำดับหน้าหลัง ส่วนชุดเฟรมของเจ้า Naked Bike ทั้งสองคันนี้ แต่เดิม Monster มักจะมาพร้อมกับชุดเฟรมแบบโครงเหล็กถัก ทว่าสำหรับตัว Monster รุ่นล่าสุดนั้นจะมาพร้อมกับชุดเฟรมแบบ Die Cast อลูมิเนียมเหมือนกับรถมอเตอร์ไซค์รุ่นใหญ่ๆสมัยใหม่กับเขาสักที ซึ่งเจ้า mt-09 ก็ใช้ชุดเฟรมแบบอลูมิเนียมหล่อขึ้นรูปแบบนี้แต่แรกอยู่แล้ว ด้านตัวเลของศาแผงคอแล้วก็ระยะ trail ที่ส่งผลถึงการพลิกเลี้ยว หากเป็น Monster รุ่นปี สองพันยี่สิบเอ็ด จะมีองศาแผงคอเอียงออกมาจากแนวดิ่ง ยี่สิบสี่ องศากับระยะ trail อีก เก้าสิบสาม มิลลิเมตร ส่วน mt-09 รุ่นล่าสุดจะมีองศาแผงคอที่เอียงออกมาจากแนวดิ่งมากกว่าของ Monster ขึ้นไปอีก หนึ่ง องศานะครับ นั่นก็คือจะอยู่ที่ ยี่สิบห้า องศา แถมระยะ trail ก็ยังยาวกว่าด้วยก็คือจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปด มิลลิเมตร ดังนั้นจึงมีความเป็นไปได้สูงมากว่า mt-09 นั้นอาจจะมาพร้อมกับหน้ารถที่นิ่งกว่า Monster ขึ้นไปอยู่เล็กน้อย แต่ถ้าพูดถึงฐานล้อฝั่ง Monster ดันมีระยะฐานล้ออยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ มิลลิเมตร ซึ่งถือว่ายาวกว่า mt-09 นะครับ เพราะว่าฝ่ายหลังเนี่ยจะมีระยะฐานล้ออยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบ มิลลิเมตร ดังนั้นถ้าหากเข้าโค้งที่มันแคบๆจริงๆ ฝั่ง mt-09 ก็อาจจะเข้าโค้งแคบๆได้ดีกว่าในส่วนนี้ แต่นั่นก็อาจจะแลกมาซึ่งความเสถียรในความเร็วสูงๆ ที่ Monster อาจจะทำได้ดีกว่าก็ได้ เมื่อวิเคราะห์จากตัวเลขต่างๆที่เราได้ไล่เรียงมา ส่วนความสูงเบาะก็ถือว่าไม่ได้ต่างกันเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าในขณะที่ Monster จะมีความสูงเบาะอยู่ที่ แปดร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร ฝั่ง mt-09 ก็มีเบาะนั่งที่สูงกว่ากันแค่เพียงนิดเดียว นั่นก็คือปรับขึ้นไปเป็น แปดร้อยยี่สิบห้า มิลลิเมตร ขณะที่ถังน้ำมันแม้จะมีดีไซน์ต่างกันตามแบบฉบับของค่ายแล้วก็ดีไซเนอร์ แต่ความจุก็เท่ากันเป๊ะครับอยู่ที่ สิบสี่ ลิตร ดังนั้นถ้าขี่ไปด้วยกันก็เติมปั๊มน้ำมันเดียวกันนั่นแหละครับ ส่วนน้ำหนักตัวน่าเสียดายที่เราไม่สามารถหาน้ำหนักตัวเมื่อรวมของเหลวของ Monster ได้ แต่เมื่อดูจากน้ำหนักแห้งที่ระบุไว้ หนึ่งร้อยหกสิบหก กิโลกรัม ดังนั้นถ้าหากมันถูกใส่ของเหลวต่างๆเข้าไปไม่ว่าจะเป็นน้ำมันเชื้อเพลิงน้ำมันเครื่องหรือว่าน้ำในหม้อน้ำ น้ำหนักตัวรถเมื่อรวมของเหลวก็อาจจะขยับขึ้นมาเป็น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ปลายๆถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ กลางๆ ซึ่งนั่นก็ถือว่าเบากว่า mt-09 อยู่ดีนะครับ เพราะว่าฝ่ายหลังเนี่ยมีน้ำหนักตัวรวมของเหลวอยู่ที่ หนึ่ง ร้อยแปดสิบเก้า กิโลกรัม ด้านระบบอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ ที่ให้มาด้วยความที่ Naked Bike ทั้ง สอง คันนี้ก็ล้วนแล้วแต่เป็น Naked Bike สมัยใหม่เหมือนกันทั้งคู่ ดังนั้นระบบอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ ที่ให้มาจึงถือว่าจัดเต็มไม่แพ้กัน เริ่มจากฝั่ง Ducati Monster รุ่นปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่จะมาพร้อมกับชุดหน้าจอมาตรวัดแบบ ที เอฟ ที ขนาด สี่ นิ้ว มีเซ็นเซอร์วัดแรงเฉื่อยหรือว่าองศาการเอียงแบบ หก ทิศทาง มี Riding Mode Power Mode Ducati Traction Control Ducati Wheelie Control ระบบ Dynamic Turn Indicator พอร์ตชาร์จไฟแบบ ยู เอส บี แล้วก็ระบบไฟส่องสว่างรอบคันแบบ แอล อี ดี ซึ่งก็ถือว่าเกินพอแล้วสำหรับรถมอเตอร์ไซค์ในคลาสนี้ ขณะที่ mt-09 แม้จะมีหน้าจอมาตรวัดแบบ ที เอฟ ที ที่ขนาดเล็กกว่าหน่อยนั่นก็คือจะอยู่ที่ สามจุดห้า นิ้ว แต่มันก็มาพร้อมกับระบบความปลอดภัยแล้วก็ลูกเล่นต่างๆ ที่เยอะไม่แพ้กับ Monster ไม่ว่าจะเป็นระบบ Lean Sensitive Traction Control ที่สามารถปรับได้ สาม โหมด ระบบ Slide Control System หรือก็คือระบบควบคุมการไถลของล้อหลัง ซึ่งเป็นเทคโนโลยีมาจาก Yamaha วาย แซด เอฟ อาร์ วัน และที่ขาดไม่ได้ก็คือระบบ Front Wheel Lift Control System หรือว่าระบบป้องกันล้อหน้าลอย ซึ่งเป็นสิ่งที่จำเป็นอย่างมากสำหรับเจ้า Naked Bike สุดดุดันคันนี้ ส่วนระบบไฟส่องสว่างรอบคันก็ไม่ต้องพูดถึงนะครับ ก็เป็นแบบ แอล อี ดี ทั้งหมดทุกอันตามสมัยนิยมนั่นแหละครับ อย่างไรก็ดีด้วยความที่รถ Naked Bike ทั้งสองคันนี้ยังไม่มีการนำมาเปิดตัวในบ้านเราอย่างเป็นทางการ ณวันที่เราได้ทำการเปรียบเทียบสเปคของมัน ดังนั้นเราจึงยังไม่สามารถบอกได้นะครับว่าเจ้า Naked Bike คันไหนกันแน่ จะมีราคาวางจำหน่ายที่คุ้มค่าต่อสิ่งต่างๆ ที่ให้มาบนตัวรถ ซึ่งผมก็คงต้องขอฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือน YouTube Channel MotoRival รวมถึงไปกด Following แล้วก็กด See First Fanpage Facebook MotoRival ให้กับพวกเราด้วย เพื่อที่จะได้รอติดตามการอัปเดตข้อมูลข่าวสารในครั้งต่อๆไปจากพวกเรากันอีกครั้ง ส่วนในวันนี้ผมจอห์น MotoRival ขอตัวลาเพื่อนๆกันไปก่อนแล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ